สวัสดีครับคุณผู้ชม หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์วันนี้เสนอตอน สมัครเว็บเพิ่มผู้ติดตามยอดไลค์ยอดแชร์ยอดคอมเมนต์ต่างๆเพียบเลยนะครับ แบบฟรีครับ ผมจะแปะลิงก์นะครับในการสมัครเว็บนี้ไว้ใต้คลิปและช่องคอมเมนต์สองที่เลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่สมัคร หรือว่าใครสมัครแล้วแต่ว่ายังไม่รู้ว่าทำอย่างไรไม่ให้โดนบล็อก หรือ เทคนิคต่างๆนะครับ ก็ดูเพลินๆได้ ครับ บางครั้งอาจจะข้ามสิ่งสำคัญช็อตสำคัญไปโอเค แต่ใครที่เก่งแล้วครับ กดรูป ตัว i ด้านขวามือนะครับ กดหน้าจอท่านจะเห็นรูปตัว i ใกล้ๆกับการตั้งค่าเนี่ยกดเข้าไปมีคลิปแนะนำ เลื่อนไปดูสิ่งที่คุณต้องการปั๊มผู้ติดตาม Facebook YouTube ต่างๆนะที่มันซับซ้อนมากขึ้นกว่านี้ เพราะว่าคลิปนี้มันเบสิกเกี่ยวกับการสมัครนะครับ และผมจะอธิบายว่าทำไปเพื่ออะไรในช่วงท้ายคลิปนะนะ เพราะว่าช่วงแรกผมจะสอนแบบ ทีละขั้นตอน อาจจะดูง้องแง้งนะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าคนที่ไม่เป็นคือเขาก็ต้องการวิธีการเหล่านี้ครับ จะเจอสมัครเว็บปั้มแชร์ปั้มไลค์เนี่ยนะครับ ให้คุณกดตรงนี้ได้เลย หรือว่าช่องคอมเมนต์ครับเนี่ย ผมปักหมุดไว้รอท่านแล้วนะครับ กดสมัครผ่านตรงนี้ได้เลย กดปุ๊บ เขาจะนำพาคุณไปที่ตรงนี้ครับ เว็บในการสมัครเรียบร้อย แบบนี้พร้อมที่จะสมัครนะครับ แบบอัตโนมัตินะครับ คุณก็กดสมัครสมาชิกที่นี่ได้เลยปุ๊บ ครับ จากนั้นครับชื่อผู้ใช้งาน ทับศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ เอาแบบว่าให้คุณจำได้นะ สมมุติผมอนุสรณ์ผมอาจจะพิมพ์อนุนี่ก็เข้ามาดูอีเมลตรงนี้ คัดลอกอีเมลตรงนี้ในเบราว์เซอร์ Chrome ของคุณเนี่ยโอเค ครับจากนั้นครับยืนยันอีเมลอีกรอบนะครับ ก็คืออีเมลตัวเดียวกันนี่แหละคัดลอกมาวางตรงนี้ โอเค เช็คให้ถูกต้องนะครับ รหัสผ่านครับ หมายถึงรหัสที่คุณจะเข้าใช้งานล็อกอินเนี่ย ผมแนะนำนะครับ สมมุติคุณชื่อเล่น Toffee แล้วกัน คุณก็พิมพ์ Toffee หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าง่ายๆแบบนี้ได้นะครับ ประมาณความยาวไม่น้อยกว่าหกตัวอักษรนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผม ใส่แป๊บหนึ่งและอย่าลืมยืนยันนะครับ รหัสผ่านให้ตรงเป๊ะๆเลยนะครับ ผมแค่ยกตัวอย่างให้มันผ่านง่ายนะ Toffee หรือก๊อปนะครับก๊อป ครับ หก เจ็ด แปด เก้า แบบนี้นะครับ ชื่อทับศัพท์และ ตัวเลขนะครับ เพิ่มเข้าไปให้มันนะเขาบอกกี่ตัวเนี่ยหกตัวคุณก็ใส่ประมาณ หกถึงแปด ตัวก็น่าจะจำได้นะ โอเค โอเค แนะนำนะครับ นี่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปีเลยแล้วกัน ไม่ว่าคุณจะกี่ปีคุณก็ตามนี้ได้เลย นะครับ ประเทศไทย ก็ คลิกยินดียืนยันอะไรเนี่ยรับประกาศต่างๆฉันได้อ่านติ๊กทั้งสองช่องนะครับจากนั้นคุณก็ อ่านรายละเอียดนิดนึงเลื่อนลงไปอ่านรายละเอียดว่าเขาต้องการให้คุณทำอะไรต่างๆแบบนี้นะครับโอเคมันอาจจะโชว์ในอีเมลขยะนะ ในเมื่อกดยืนยันปุ๊บสำหรับเอาเอาลุกหมายถึงว่าของ Microsoft เขานะเพราะว่า นะมันอาจจะเข้าไปในอีเมลขยะหรือยังไงก็ตามให้คุณไปเช็ค เพื่อยืนยันไม่ใช่คุณสมัครแล้วคุณจะใช้งานได้นะคุณต้องไปยืนยันก่อนนะ โอเคส่งอีกรอบดูว่าจะมีข้อผิดพลาดหรือไม่สำเร็จแล้วนี่ไงนะครับ ก็กดบันทึกถ้า Google ถามว่าบันทึกรหัสหรือไม่ให้คลิกบันทึกได้เลยนะครับ ก็จะบันทึกในบัญชี Google ของคุณถ้าสำเร็จเขาจะบอกว่าสำเร็จแล้วค่ะคุณต้องเปิดอ่านอีเมลเพื่อการยืนยันนะครับนี่เห็นไหมครับคือผมแสดงให้เห็นความผิดพลาดข้อผิดพลาดบางคนทำไมสมัครไม่ผ่านเพราะว่ามันมีข้อผิดพลาดแล้วคุณต้องพิมพ์ใหม่อีกรอบไงครับโอเคเดี๋ยวไปเช็ค อีเมลก็คือจบเลยนะสำหรับ Gmail เช็คไม่ยากครับ ครับเดี๋ยวไปที่การเช็คอีเมลแป๊บนึง คนที่ใช้ Google Chrome ครับจะง่ายเลยนะเพราะว่า คุณจะคลิกคำว่าแอปของ Google Chrome เนี่ยคุณจะเจอสัญลักษณ์ Gmail ได้เลยนะครับหรือว่าพิมพ์เข้าไป เข้าวิธีการนี้จะง่ายนะไม่ต้องไปพิมพ์ค้นหานะ กดคลิกคำว่าแอปเนี่ยก็จะเข้ามาในตัว Gmail คลิกเข้าไป เจอแล้วครับ อีเมลมาจาก เอส วาย เอส ครับคลิกเข้าไปอ่าน นะนี่มีปุ่มยืนยันอีเมล คลิกได้เลยนะครับ ปั๊บ รอนะครับรอระบบเขาจะแจ้งว่ายืนยันสำเร็จหรือไม่นี่ไงครับได้รับการยืนยันทางอีเมลเรียบร้อยแล้วเข้าใช้งานระบบของเขาได้เลย นะครับการเข้าใช้งานนะคลิก โอเคในครั้งต่อๆไปจะใช้งานยังไงคืออย่างนี้ฮะ สมมุติคุณใช้งาน ครั้งต่อไปแบบไม่ได้เข้าผ่านเว็บเมื่อกี้ค้นหาตามนี้ได้เลย เอส วาย เอส นี่เจอ เอส วาย เอส Lite ค้นหาใน Google ก็คลิกเข้าไป ครับนี่การเข้าใช้งานนะครับ โดยที่ไม่ได้เข้าผ่านเว็บคือเข้าผ่านช่องค้นหาเข้ายังไงก็พิมพ์ค้นหาตามนี้แล้วไปเข้าที่เว็บ Official ของเขาไม่ใช่เว็บโฆษณานะ นะครับ ดอท org เนี่ยคือเว็บ Official ของเขาให้คลิกเข้าไปนี่คุณจะเจอช่องทางเข้าสู่ระบบให้คุณคลิกตรงนี้ เมื่อกี้ ผมให้ Google นะครับจดจำรหัสผ่านของผมแล้วเห็นไหมครับ มันจึงแสดงรหัสผ่านขึ้นมาแบบนี้แค่คลิกปุ่มเดียวมันก็เข้าสู่ระบบได้แล้วแต่ว่าถ้า อีกวิธีการหนึ่งคือให้คุณพิมพ์จำได้ใช่ไหมครับ username ที่ที่ระบบถามนะครับคุณก็พิมพ์ username และ รหัสผ่านนะ เนี่ย โอเค รหัสผ่านที่คุณจำได้ ติ๊กจำค่าในการล็อกอินเครื่องนี้ก็สามารถทำได้ครับไม่มีปัญหาอะไรครับ ก็คลิกเข้าสู่ระบบจบข่าวเลยเงื่อนไขของเขาคืองี้ฮะ เขาบอกว่าถ้าจะเพิ่มหน้าเพจเนี่ย ครับ คุณต้องไปคลิกให้เพื่อนๆนะครับ หมายถึงเนี่ยเพื่อน ในหมวด Facebook Instagram Twitter YouTube เนี่ยมีของเพื่อนๆให้เราคลิกอย่างเช่น เราเลือกในหมวด Facebook ไปคลิก เพิ่มยอดไลค์แฟนเพจให้เพื่อนนะครับ เมื่อคลิกปุ๊บนะครับ มันก็จะไปนี่เลย เขาจะให้กี่เหรียญก็ว่าไป นะครับแปดเหรียญแต่ก่อนจะเริ่มการคลิกต้องเตรียมตัวนะ นะครับ คลิปนี้สำคัญพอสมควรบางคนคลิกแล้วโดนบล็อกเพราะเพราะเหตุใดเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง นะครับ นี่คือเรื่องของ Facebook ต่อไป YouTube เช่นเดียวกัน ในหมวดที่ ให้ความนิยมคือ Subscribe นะครับ YouTube Subscribe มาที่หมวดนี้แล้วก่อนที่จะกดนะครับ เมื่อตะกี้เห็นไหมครับ ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube เราต้องมีการเตรียมตัวค่อนข้างมากนะครับ นอกจากนั้น Twitter โอเค เตรียมยังไง เริ่มแบบนี้ฮะ คุณผู้ชมกดเครื่องหมายบวก เพิ่มแท็บนะครับ แล้วลงชื่อเข้าใช้ ถ้า Facebook เนี่ย นะ ลงชื่อเข้าใช้ Facebook ให้ใช้เป็นบัญชีสำรอง บัญชีที่คุณไม่ได้คุยกับแฟนคุยกับญาตินะนะ เป็นบัญชีที่ ผมแนะนำให้ใช้หลายบัญชี Facebook เนี่ย นะครับ ถ้าใครมีบัญชีเดียวก็เสี่ยงนิดนึง นะครับ พยายามแน่นอน ผมเชื่อว่าหลายคนก็มี Facebook หลายบัญชีก็ใช้บัญชี อื่นๆสำรองนะครับ ลงชื่อเข้าใช้ให้เรียบร้อยนะครับ พูดถึง Facebook นะ YouTube เช่นเดียวกันนะครับ ก็ใช้ช่องสำรองลงชื่อเข้าใช้ นะ รวมไปถึงเหล่านี้ฮะ Twitter แต่ Instagram ค่อนข้างจะมีปัญหานะครับ ถ้าใครไม่ได้เล่น Instagram ประจำเนี่ย คือ Instagram ผมแนะนำให้ใช้เป็นบัญชีหลักจำแค่ Instagram นะครับ บัญชีหลักเท่านั้น เพราะว่า ถ้าคุณใช้บัญชีสำรองแล้วไม่มีการเคลื่อนไหวหรือว่ารูปที่คุณโพสต์ลงไปมันน้อยเกินไปนะครับ โดนรายงานไปคุณกดแล้วจะไม่ได้เหรียญเฉพาะ Instagram ส่วน Facebook YouTube Twitter เหล่านี้ไม่ค่อยมีปัญหาใช้บัญชีสำรองได้ โอเค ในเว็บนี้เขาก็ซีเรียสแค่นี้ครับ เฉพาะ Instagram ต้องมีรูปอัปโหลด น่าจะประมาณ สิบ รูป สิบ โพสต์นะครับ โอเค ก็ไม่ ก็ลองดูได้ Instagram นะครับ ต่อไป ครับ เราข้ามมาที่การเพิ่มหน้าเพจเลยดีกว่านะครับ เว็บนี้สำคัญคือคำว่าเพิ่มหน้าเพจและจัดการหน้าเพจนะครับ อันดับแรก ก่อนจะเพิ่มหน้าเพจย้ำอีกรอบนะครับ กดให้เพื่อนก่อนเลย ทั้ง Facebook Insta เอ่อ Instagram ถ้ากดได้นะครับ ต่อไป Twitter และ YouTube เหล่านี้เลือกดูนะครับ อย่างเช่น YouTube Subscribe จะได้เหรียญเยอะมากนะครับ ก็เราเลือกหมวดหมู่ได้ไปไลค์ให้เพื่อน เราเราเลือกเพราะ จำนวนเหรียญครับ Subscribe เนี่ยมีคนนะฮะให้เหรียญแจกเหรียญแปดเหรียญนะครับ มาดู YouTube YouTube Like เนี่ยอาจจะได้เหรียญน้อยหน่อย ในส่วน Facebook นะ ที่ได้เหรียญเยอะมากๆคือ Facebook Fanpage Like เนี่ยนะครับ ที่เสี่ยงมากๆนะครับ อันตรายมากๆคือ Facebook Share นะ อย่าแชร์ตะบี้ตะบันนะครับ แชร์ได้ หนึ่งถึงสอง แชร์เนี่ยคลิกเข้าไป Facebook แชร์ ครับเนี่ย แชร์ <laughs> นะครับ ทีนี้ แชร์ให้เพื่อนปั๊บนะครับ แล้วพยายามสลับบัญชีนะครับ แชร์สองครั้งแล้วไปสลับบัญชี Facebook นะเนี่ยเปิดแท็บใหม่แล้วสลับเฟซบัญชี Facebook อย่าไปแชร์ตะบี้ตะบันแชร์สิบครั้งยี่สิบครั้งเฟซปิวนะครับบัญชีสำรองก็เสียดายอยู่นะโอเคเรื่อง Facebook แชร์ผ่าน สำคัญนะครับในหมวดของ Facebook เนี่ยอันตรายมากๆเลย Facebook แชร์ตัวนี้ นะครับ คือถ้าคุณใช้บัญชีสำรองไม่ว่าคุณจะทำผิดพลาดอะไรมันไม่มีปัญหาไงครับที่ผมแนะนำนะ โอเคสมมุติว่าคลิกกดไปแล้วห้าสิบครั้งเรียบร้อยแล้วคุณก็คลิกเพิ่มหน้าเพจได้เลยเพิ่มหน้าเพจปั๊บ นี่ไงครับเห็นไหม <laughs> เพราะว่าผมผม สร้างบัญชีนี้ขึ้นมาเพื่อการสอนไงครับผมกดยังไม่ถึงห้าสิบครั้งเขาจึงบอกว่า ต้องกดให้คนอื่นอย่างน้อยห้าสิบครั้งเห็นไหมครับ หรืออีกกรณีหนึ่งเขาบอกว่า วิธีการทางลัดคือนี่ ซื้อบัตร True ครับแล้วสมัครเป็น วี ไอ พี ผมจะไม่แนะนำนะวิธีการนี้คือวิธีการเสียเงิน แบบช่องทางเร่งด่วนก็เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมไปซื้อบัตร True ไปซื้อเนี่ยสมัคร วี ไอ พี นะครับและลืมเกือบลืมบอกไป สมาชิก ฟรีเป็นต้นไปเนี่ยทุก สถานะคุณสามารถกดรับโบนัสพิเศษได้สมาชิกฟรีเริ่มต้นจะได้รับเมื่อกด วันละห้าสิบครั้งต่อวันแล้วคุณจะได้รับโบนัสประจำวันยี่สิบเหรียญฟรีกดให้ครบห้าสิบครั้งต่อวันนะครับคุณจะได้รับเหรียญฟรีวันละยี่สิบเหรียญนะทีนี้ถ้าเป็นสถานะแบบ วี ไอ พี คุณอาจจะได้สี่สิบเหรียญหรือห้าสิบเหรียญตามเงื่อนไขของเขานะครับการเพิ่มหน้าเพจ นะอีกหนึ่งบัญชีของผมนะ ครับสำหรับบัญชีนี้เพิ่มหน้าเพจได้เพราะว่าผมคลิกครบห้าสิบครั้งเรียบร้อยแล้วก็คลิกเพิ่มหน้าเพจ คุณเพิ่มคุณจะ ปั๊มยอดอะไรต่างๆได้เพียบเลยนะ โอเคอย่างเช่น ยอดไลค์แฟนเพจเหล่านี้นะครับนี่เลือกเลยนะ Facebook ในหมวด Facebook ก็เพียบเลยเนี่ยคุณจะเพิ่มอะไรของคุณเนี่ยผู้ติดตาม Instagram นะครับได้เช่นกันหรือว่าผู้ติดตาม YouTube YouTube Subscriber เนี่ยคุณก็เพิ่มได้เลยนะ ยอดผู้ติดตามของคุณในการเพิ่มทำตามที่เขาแนะนำสมมุติยอดผู้ติดตามเนี่ยเขาบอกว่าให้คุณไปเอาลิงก์หน้า YouTube ช่องของคุณเนี่ยช่องของฉันเนี่ย นะครับอย่างเช่นช่องตรงนี้ร้อยเจ็ดเคล็ดลับเนี่ย ก็คลิก นี่นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม คลิกยาวมา ยาวเฟื้อยมาเลยนะครอบทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยในหน้าช่องของฉันนะครับหมายถึงตรงนี้ให้คุณคลิกรูปโปรไฟล์แล้วคลิกหน้าช่องของฉันจากนั้นก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้ดับเบิลคลิก นะครับให้ครอบทั้งหมดเลยนะเริ่มตั้งแต่ เอช ที ที พี เอส เนี่ยแล้วจากนั้นก็กดคัดลอก นะครับแล้วก็ไปวางตรงนี้นะครับ YouTube username เนี่ยนะครับ วางแบบนี้อ่านะครับ ในส่วน Facebook ก็ทำคล้ายๆกันตามที่เขาระบุว่าเขาจะให้ใช้ลิงก์อะไรคุณอ่านดูนะครับ ประเภทของลิงก์เนี่ย ในส่วน YouTube เขาบอกว่าให้เป็น YouTube Account หรือ Channel เนี่ยนะครับ ก็วางตามที่เขากำหนดนะครับ นี่คือเพิ่มยอดซับ YouTube Subscriber โอเคจำนวนเหรียญยอดซับคุณจะใส่กี่เหรียญก็ได้ ถ้าใส่ห้าเหรียญก็คือจะได้ยอดไวหน่อยนิดนึงนะครับ ถ้าใส่น้อยก็ไม่มีใครมากดรับเหรียญของเราอ่ะ จากนั้นก็คลิกเพิ่มหน้านะครับ เมื่อคลิกเพิ่มหน้าแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำคือจัดการหน้าเพจนะครับ คลิกที่จัดการครับ มาดูว่าเราเพิ่มอะไรไปบ้าง อย่างเช่นผมเพิ่มเนี่ย ผมเพิ่ม YouTube Subscriber เนี่ยหนึ่งแน่นอนมันเพิ่มได้หนึ่งช่องครับ ในบัญชี Gmail หนึ่ง เราเพิ่มได้ YouTube Channel ได้แค่หนึ่งช่องนะครับ จากนั้น YouTube View เนี่ยคุณเพิ่มได้เพียบเลยนะ หมายถึงว่าการปั๊มวิวต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ไปคัดลอกลิงก์ของคลิปวิดีโอต่างๆ แล้วก็นำมาเพิ่มหน้าเพจนะครับโอเคเนี่ยแล้วเลือกประเภทเข้ามาเพิ่มหน้าเพจแล้วเลือกประเภทนะ คือ YouTube View นะครับเนี่ยคือการเพิ่มยอดวิวเนี่ยวิดีโอ ยู อาร์ แอล ก็คือลิงก์ของคลิปวิดีโอต่างๆ คุณก็ไปคัดลอกมาไปอย่างรวดเร็วนะครับ เหรียญจำนวนเนี่ยก็คลิกเพิ่มหน้ามันก็คือการเพิ่มนะครับ เพิ่มสิ่งที่เราจะให้เพื่อนปั๊มให้ปั๊มยอดวิว เพิ่มยอดผู้ติดตามต่างๆนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เราต้องไปกดรับเหรียญจากเพื่อนนะครับ ในหมวดหมู่ต่างๆ ด้านล่าง ไม่ว่าจะ Facebook Twitter YouTube ต่างๆ เหล่านี้นะครับ เพื่อเรามีเหรียญแบบฟรีครับ ถ้าต้องการเสียเงินก็คือไปเติมบัตร True ไปซื้อเหรียญอ่ะคลิกมาดูการแบบเขาเรียกว่าการลงโฆษณาก็ว่าได้นะครับ คุณซื้อเขาบอกว่า ซื้อบัตร True เติมบัตร True คลิกมาดูมาดูที่บัตร True แล้วกันนะครับ เติมบัตร True นะ การซื้อเหรียญก็ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ เมื่อเติมบัตร True เรียบร้อยแล้วเออตรงนี้นะครับ ให้ให้คุณเข้ามาซื้อตรงเติมบัตร True นะสำหรับตรงนี้นะครับ จะเป็นช่องทางที่ง่ายในการซื้อโฆษณาจากเว็บนี้ครับ ถ้าเราแจกเหรียญในส่วน YouTube View เนี่ยนะ เราต้องไปดูคลิปหรือว่าคนอื่นมาดูคลิปของเรานะครับ อย่างน้อย หกสิบ วินาทีเป็นการทำโฆษณาที่แบบแม่งโคตรแบบโคตรคุ้มอ่ะนะครับ มีคนมาดูคลิปเรา หกสิบ วินาที คือคุณจะโฆษณาอะไรเนี่ย คนดูเต็มๆเลย หกสิบ วิ ไม่ดูก็ได้ยินเสียงอ่ะนะครับ โอ้โหครับ ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ ใครไม่เก็ตก็นะ ไม่รับผิดชอบนะ ใครไม่เข้าใจก็ถือว่าพลาดเลยนะ คุณจะทำโฆษณากับเว็บนี้ได้แบบเยี่ยมเลยถ้าคุณเข้าใจนะครับ ไปลองพิจารณาดูว่าสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมันดีหรือไม่ดียังไงนะครับ โอ้โหครับ โคตรถูกอะนะ พูดตรงๆเลย การทำโฆษณากับเว็บนี้มีคนเข้ามาดูโฆษณาให้เราแบบจ่ายเงินแค่หลักร้อยอะนะครับ มีคนเข้ามาดูเพียบเลยนะ หรือว่าคุณจะไม่จ่ายเงินคุณก็นี่ไง auto auto มือไม่ใช่ automatic ก็คือมากดให้เพื่อนเพื่อรับเหรียญมีเหรียญเยอะๆนะครับอ่ะ มีเหรียญสมมติมีเหรียญแล้วหกสิบนะครับ คุณก็เข้ามาเพิ่มหน้าเพจแต่ต้องกดห้าสิบครั้งก่อนเพิ่มหน้าเพจเสร็จแล้วเพื่อนก็จะมากด รับเหรียญจากเราในหมวดหมู่ต่างๆเหล่านี้ นะครับ ก็ ถ้าคุณเพิ่ม นะอย่างเช่นคุณจะปั้มไลค์แฟนเพจเนี่ยนะครับคุณเพิ่มหน้าเว็บเข้าไปเพิ่มหน้าเพจเข้าไปเพื่อนก็จะมากดให้คุณเหรียญคุณก็จะถูกหักออกไปเรื่อยๆนะครับ โอเค จบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับสำคัญนะกับการ เพิ่มยอดไลค์ต่างๆเพราะว่านะครับ สิ่งเหล่านี้ครับ คลิปของผมเนี่ย ตอนแรก คือผมอยากให้คลิปมันติดผลการค้นหาปัจจัยที่หนึ่งคือยอด ยอดกดติดตามนะครับอย่างน้อยๆมีสักสี่ห้าร้อย subscribe นะครับแล้วก็มีวิวแบบถล่มทลายขึ้นมาสักหนึ่งร้อยวิวมันก็ง่ายที่จะติดผลการค้นหาถูกไหมครับดังนั้นเราสามารถให้เว็บนี้ช่วยได้ให้คลิปต่างๆเราติดผลการค้นหาให้ช่องเราติดผลการค้นหาและน่าเชื่อถือได้จากเว็บ syslike สรุปว่า เปิดเพจใหม่สร้างช่องใหม่ก็ เข้ามาโปรโมทในเว็บนี้นะครับ syslike ครับอย่าลืมนะครับ กดใต้คลิปเข้ามาสมัครตรงนี้นะครับกดไลค์เพื่อดูวิดีโอในครั้งต่อไปหรือว่าแชร์ไปที่ไทม์ไลน์ Facebook หรือว่า ไลน์ เพื่อเข้าดูคลิปในครั้งต่อๆไปไม่พลาดการติดต่อนะครับก็แชร์ไปเก็บไว้ถ้าเป็นประโยชน์ก็คอมเมนต์ขอบคุณเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ถือว่าละเอียดมากๆกับ ยี่สิบ นาทีนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมถ้าไม่เข้าใจยังไงฝากคอมเมนต์ สอบถามเพิ่มเติมไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบ แล้วติดตามคลิปต่อๆไปแล้วอย่าลืมรูปตัวรูปตัว ไอ มุมขวานะครับกดหน้าจอรูปตัว ไอ ไปดูคลิปที่ผมแนะนำโอเคขอให้คุณประสบความสำเร็จร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ เปิดสร้างรายได้ปี สองพันยี่สิบ โคตรง่ายครับไม่ต้องไปสนใจผู้ติดตามไม่ต้องไปดูชั่วโมงการรับชม คุณเป็นคนธรรมดาก็สามารถเปิดสร้างรายได้ขอแค่มีคนเข้าชมคอนเทนต์หรือว่าในโซเชียลมีเดียของคุณเนี่ยคลิปวิดีโอหรือภาพหรือคอนเทนต์ต่างๆบทความอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณสามารถแทรกโฆษณาของคุณ นะครับ โครงการนี้เป็นของ Lazada ครับชื่อว่า U ไอ้เจ้าแอป Youpic เนี่ยก็คือสินค้าโปรโมชั่นของ Lazada ทีนี้ เขามีส่วนลด สิบ ยี่สิบ ก็แล้วแต่จะกี่เปอร์เซ็นต์ไม่ต้องไปสนใจนะครับไม่ต้องไปจัดส่งแทนเขานะครับไม่ต้องไปวุ่นวายว่าลูกค้าของเขาคือใคร คุณมีหน้าที่แนะนำ หรือว่าเขียนโฆษณาหรือเขาเรียกว่าการแทรกโฆษณาอาจเป็นคลิปวิดีโอหรือ เนื้อหาต่างๆนะครับจากนั้นครับ ขั้นตอนคือง่ายๆครับถ้าคุณเป็น Youpiker เรียบร้อยแล้ว Youpiker คือแบบนี้ฮะ คุณจะมีรหัสแนะนำนะครับเขาเรียกว่ารหัสคำเชิญเนี่ยหนึ่งสามศูนย์แปดเจ็ดสี่คือของผม นะในส่วนตัวถ้าคุณเป็น Youpiker เรียบร้อยแล้ว คุณก็จะมีรหัสเขาเรียกว่ารหัสเงินล้านเลยแล้วกัน